ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยภาพรวมต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีมีนนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นอย่างดี รวมถึงอาจจะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน เรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังนี้ในปักหลังนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆมีการงานใหม่ๆหรืออาจจะมีการย้ายงานย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ซึ่งคุณอาจจะต้องลงไม้ลงมือหรือทุ่มแรงกายแรงใจในการทำงานใหม่ๆนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่ก็อยากจะบอกว่าการงานของคุณในครั้งนี้ในการที่คุณนั้นได้มีการสับเปลี่ยนมีการเลื่อนตำแหน่งมีการย้ายที่ทำงานมีการย้ายหน้าที่ในเรื่องของการทำงานหากคุณตั้งใจและทุ่มเทแล้วการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเลยขอให้คุณมีความตั้งมั่นตั้งอกตั้งใจเชื่อได้ว่างานนั้นจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้อย่างแน่นอน การงานอาจจะมีอุปสรรคบ้าง อาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณภาวะพะวนทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดเพราะจากความไม่นิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเนื้องานที่เกิดขึ้นแต่ก็ขอให้เชื่อมั่นได้ว่าด้วยความตั้งใจของคุณนั้นการงานของคุณนั้นจะสำเร็จได้อย่างลุล่วงได้อย่างแน่นอนถือได้ว่าปัญหาอุปสรรคนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะเริ่มมีความคิดใหม่ๆมีเป้าหมายใหม่ๆหรือมีโครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่คิดเอาไว้เพียงแค่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำ บางคนอาจจะมีความกังวลเรื่องการเงินอยู่บ้างแต่ก็เป็นความกังวลที่คุณนั้นต้องการความเจริญก้าวหน้าและความเป็นปึกแผ่นและมั่นคง อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้ว่า หากคุณมีความตั้งอกตั้งใจหรือมีโครงการใหม่ๆหรือมีแนวทางใหม่ๆที่คุณคิดเอาไว้อยู่แล้วขอให้คุณตัดสินใจและเดินไปในสิ่งที่คุณคิดเชื่อได้ว่าคุณจะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภและประสบความสำเร็จทำให้คุณมีเงินมีทองจากสิ่งที่คุณคิดอย่างแน่นอนใครก็แล้วแต่ที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองหากคุณได้ลงมือทำได้ทำในสิ่งที่คุณคิดการเงินของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมีนสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้อยากจะบอกว่าหากเป็นไปได้อยากให้คุณนั้นพักในเรื่องของความรักในช่วงนี้เอาไว้สักหน่อย เนื่องมาจากว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นั้นค่อนข้างที่จะ ยังไม่ค่อยมีความจริงใจหรือมีความแน่นอนกับตัวคุณมากมายสักเท่าไหร่นักเขาอาจจะมาเรียกว่ามาแบบฉาบฉวยมามาไปไปทำให้คุณนั้นเกิดความไม่มั่นใจซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ค่อยสมหวังกับในเรื่องของคนที่เข้ามาในช่วงนี้มากมายนัก ก็อยากจะให้คุณนั้นพักผ่อนหรือทุ่มเทกับในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าซึ่งจะเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะ หวือหวา เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมากเป็นพิเศษอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ในช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงหรือมีความไม่ลงรอยกันบ้างอาจจะมีความขี้หึงขี้หวงกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่รักใคร่ชอบพอกันแต่คุณนั้นจะค่อนข้างที่มีโอกาสที่จะเหินห่างกันแต่พอเจอกันทีไรก็จะค่อนข้างที่จะโหยหากันมากเลยทีเดียวก็ยังถือได้ว่าความรักของชาวลัคนาราศีมีนในปักหลังนี้ของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้เข้าอกเข้าใจให้เวลาแก่กันให้มากขึ้นหรือเข้าอกเข้าใจว่าเหตุใดที่จะต้องห่างกันพอเจอกันก็จะมีความรักต่อกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีเหตุมีผลเข้าหากันความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็จะมีความสุขอย่างแน่นอน